สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาพบเจอกับเอมมี่เพชรยนต์อีกแล้วเช่นเคยนะคะวันนี้เอมมี่จะมานำเสนอนะคะรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ Navara นะคะ NP 300นะคะ 2.5 EL นะคะคันนี้นะคะเป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ4ประตูนะคะแต่งสวยๆอย่างนี้มาให้อยู่แล้วนะคะคุณลูกค้าขานะคะกับราคา 480,000 บาทนะคะ 480,000 บาทนะคะไมล์วิ่งเพียง 110,000 โลนะคะบอกเลยนะคะว่ารถคันนี้นะคะเข้ามาได้ไม่กี่วันนะคะเนื้อหอมสุดๆเลยนะคะกับ Navara NP 300 ปี 2016 นะคะเดี๋ยววันนี้เอมมี่นะคะจะพาลูกค้าท่านเลยนะคะไปรับชมรับฟังออปชั่นกันค่ะ คันนี้นะคะคุณลูกค้าขาไฟหน้านะคะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะมีไฟ LED นะคะสวยๆอย่างนี้เลยนะคะดวงตาคมโตมากเลยคุณพี่ขานะมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะกระจังหน้าโครเมียมอย่างนี้เลยนะคะป้ายทะเบียนนะคะ5กไก่ทหารนะคะ1897แหมป้ายทะเบียนนะคะสวยสุดๆเลยนะคะคุณลูกค้าขา นะคันนี้นะคะจะมีไฟตัดหมอกให้ลูกค้าด้วยนะคะด้านล่างนะคะเพราะว่าเป็นตัว 2.5 EL หรือตัวท็อปนั่นเองค่ะ นะคะคันนี้นะคะเป็นสีเทานะคะสีเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะสภาพนี่สวยเนียนกริบเลยคุณพี่ขารับประกันเลยนะคะว่าไม่มีชนหนักแน่นอนไม่มีชนแน่นอนนะคะไม่มีพลิกคว่ำนะคะจมน้ำตัดต่อตัดแต่งนะคะหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะคะหรือย้อมแมวขายกับลูกค้านะคะเราเอาหัวรับประกันเลยนะคะ คันนี้นะคะคุณลูกค้าขาจะได้ยางนะคะปี 2020 นะคะแม็กขอบ 18 นะคะสวยๆเลยคุณพี่ขาดูนะคะ สวยๆเลยคุณพี่ขาคันนี้นะคะราคา 480,000 บาทนะคะออปชั่นแบบว่าจุกๆนะคะจุกๆเลยคันนี้นะคะตัวท็อปนะคะ ผ่อนเพียง 9,000 กว่าบาทต่อเดือนนะคะเครดิตดีออกรถ0 บาทได้เลยนะ นะคะไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะมาพร้อมกับกรอบโครเมียมอย่างนี้เลยคุณพี่ขา นะคะ จะพาไปชมภายในกันค่ะ โอ้โหภายในนะคะหรูหรานะคะภายในหรูหรานะคะ ประตูทั้ง4บานนะคะกระจกทั้ง4บานปรับไฟฟ้านะคะระบบเซ็นทรัลล็อก นะคะ สวยๆเลยกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า นะคะ พวงมาลัยนะคะ multifunction พวงมาลัย multifunction นะคะหน้าปัดนะคะไมล์วิ่งเพียง 110,232 กิโลเมตรนะคะคันนี้นะคะจะมีจอนะคะจอ Android สัมผัสให้นะคะคุณลูกค้าขา นะคะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์แมนนวลนะคะ เบาะหนังแท้จากโรงงานนะคะเบาะหนังตัดด้วยด้ายสีแดงสวยๆอย่างนี้เลยนะคะดูสปอร์ตสุดๆนะคะฝ้าเพดานนะคะไม่มีการอักขระแต่อย่างใดนะคะเดิมๆเลย นะคะราคา 480,000 บาทนะคะกับนิสสันนาวาร่า NP 300นะคะเดี๋ยวพาไปชมห้องผู้โดยสารด้านหลังกัน ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะก็โอเคเลยสวยใหม่นะคะเหมาะสมกับราคามากเลยนะคะ 480,000 บาทนะคะมีพรมกระดุมให้ด้านล่างนะคะพรมกระดุมให้ด้านล่าง นะคะแล้วก็มีที่วางแก้วนะมองเห็นไหมนะคะที่วางแก้วนะคะเบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายสีแดงอย่างนี้นะคะ มีแอร์นะคะแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะคะ จะพาไปชมแม็กไลเนอร์ด้านหลังนะคะแม็กไลเนอร์ใหม่มากๆนะคะแม็กไลเนอร์ใหม่มากๆนะคะคันนี้นะคะเหมาะตอบโจทย์แน่นอนนาวาร่านะคะอึดถึกทนมากๆเลยคันนี้นะคะวิ่งออกต่างจังหวัดขึ้นเขาขึ้นเหนือล่องใต้รับประกันเลยนะคะว่าสะดวกสบายแน่นอน นะคะ ไฟท้ายนะคะไฮโดรเจนนะคะคุณลูกค้าขานะไฟท้าย3ช่องอย่างนี้เลยคุณพี่ขา นะคะสวยๆเลยนะคะนาวาร่านะคะรับประกันเลยว่าตัวนี้ของเขาสวยจริงๆนะคะออกไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยเนี่ยออกไปสภาพนี้รับประกันเลยว่าขี่ไปที่ไหนนะคะสะกดทุกสายตาแน่นอนนะคะเพราะว่าแต่งดูดุมากๆเลยคุณพี่ขานะคันนี้นะคะ 2.5 EL ตัวท็อปสุดนะคะมีกล้องถอยหลังให้ นะคะมีกล้องถอยหลังให้นะคะ Navara NP 300นะคะ สีเทานะคะเทาเงาเงาแวบๆอย่างนี้เลยคุณพี่ขานะคะ ปี 2016 นะคะไมล์วิ่งเพียง 110,000 โลเท่านั้นเองนะคะกับราคา 480,000 บาทนะคะ สำหรับวันนี้นะคะลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจ Navara นะคะ NP 300นะคะปี 2016 ตัวท็อปคันนี้นะคะติดต่อได้เลยที่เบอร์ 0967252736 นะคะ หรือแอดไลน์ก็ได้นะคะที่เบอร์เอมมี่นะคะหรือเดี๋ยวเอมมี่ทิ้ง ID Line ลิงก์ไลน์ไว้ให้ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆนะคะรถเข้าใหม่ในคลิปถัดไปนะคะวันนี้เอมมี่เพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ